ครับเราก็จะมาลองคูโบต้า D722 ให้ลูกค้ากันนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆครับเราล้างให้แล้ว สวยๆน็อตเนิร์ดยังไม่มีสนิมนะครับเครื่องเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดครับผม นี่ทางร้านเราติดเครื่องเราจะลองน้ำให้ทุกตัวครับปั๊มน้ำแน่นๆเช็คให้แล้วไม่ต้องห่วง น้ำมันเชื้อเพลิงนี่ปล่อยไหลลงอย่างนี้เครื่องดีจะเร่งได้ปกตินะครับเอาฟังเสียงไป โอ้โห นี่ดูควันเกินยังไม่มีไหลเลย เดี๋ยวน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน นี่ข้างในขาวแวบเลย น้ำมันเลี้ยงกระเดื่องนะครับ เวลาเร่งดูมีน้ำมันกระเด็นไหม แล้วครับน้ำมันไม่มีกระเด็น ดูท่อระบายนี่โอ้ลมดันยังไม่มีเลย เอาเร่งอีกทีนึง โอเค แล้วครับ โอ้ลมดันไม่มีครับไม่ไอไม่หลวมไป นี่ก็ดับข้างบนได้เลยครับโอ้โหแจ๋วครับ